สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพามาที่ห้าง Top PlaZa จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ในการประกวดทำอาหารหวานคาวจากผลิตผลของฟักทองนะครับ จัดโดยสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย จังหวัดสิงห์บุรี บริษัทประชารัฐสามัคคีสิงห์บุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกับห้าง Top PlaZa จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศของการจัดประกวดอาหารหวานคาวนะครับ ที่จัดขึ้นใน Top PlaZa สิงห์บุรีในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปพบนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ลานกิจกรรมห้าง Top PlaZa สิงห์บุรี สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย จังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสิงห์บุรี ห้าง Top PlaZa สิงห์บุรี ร่วมจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี จัดการประกวดทำอาหารคาวหวาน อาหารว่าง อาหารทานเล่นจากฟักทอง ได้รับเกียรติจากนายโชติวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนางอรพันธ์ รักถนอม ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมทั้งคุณกรแก้วหานประเทศ ผู้จัดการห้าง Top PlaZa สิงห์บุรี นายรุ่ง สังวรินิต นายอำเภอค่ายบางระจัน นายวิจิตรเลิศไพบูลย์วงศ์ ประธานบริษัทรัฐรักสามัคคีสิงห์บุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด นางจิรารัตน์อ่อนสำอาง ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชน เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสิงห์บุรี ของผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง รวมทั้งกระตุ้นส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี ให้มีความคึกคักมากขึ้นหลายด้าน เพื่อได้แบ่งปันสูตรเทคนิคการทำอาหาร ทั้งหวาน คาว อาหารว่าง อาหารทานเล่น ที่ทำมาจากฟักทอง ได้พัฒนาสูตรการทำอาหารใหม่ๆ ที่มีส่วนประกอบมาจากฟักทอง ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าของการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว การประกวดทำอาหารในวันนี้มีอยู่สองประเภท ประเภทแรกเป็นการแข่งขันทำอาหารคาวหวานจากฟักทอง ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน สิบ ทีม และประเภทที่สองเป็นการทำอาหารว่าง อาหารทานเล่นจากฟักทอง ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ห้า ทีม จากจังหวัดสิงห์บุรีและต่างจังหวัดที่ให้ความสนใจ ซึ่งมีคณะกรรมการตัดสินการประกวดประกอบด้วย นางนิธินันท์ อุ่นประเสริฐ ทายาทแม่ครัวหัวป่า นางสาวลักษณ์ น้อยอุทัย ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดสิงห์บุรี และนางจิรารัตน์ อ่อนสำอาง ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี สุรเดช แก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋ม บัวทองข่าวโซเชียล แต่งร้านพิธีกรภาคสนาม ภูริวัฒน์ ลิขิตสกุลเดช สื่อกขปเขตสี่ จังหวัดสิงห์บุรีที่ปรึกษา ทิวกรสงวนพวก นายกสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จังหวัดลพบุรี ที่ปรึกษา ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
เราอาจจะกิน
ครับท่านผู้ชมครับ
ฟักทองที่แปลกใหม่แล้วก็แตกต่างจากที่เราเคยกินกันประจำนะครับอ่า
วันนี้พามาพบกับ คณะกรรมการหนึ่งท่านนะครับที่เป็นผู้จัดงานในวันนี้นะครับ
วันนี้มีหลายทีมที่
ท่านวิจิตรเลิศไพบูลย์วงศ์นะครับ
น่าสนใจมากเลย นะครับไม่หวงสูตรครับสามารถมาดูได้อ่าฟักทองทำอาหารอะไรบ้างนะครับมาดูนะถ้า
เป็นบริษัทประชารัฐ ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับท่าน
ถ้าหวงก็ขโมยสูตรถ้าหวงก็ขโมยเลยถ้าหวงก็ได้
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้
ถ้าหวงสูตรก็ได้พักล้างจาน
นะครับแล้วก็ รวมทั้งเงินรางวัล
ครับผม มีน้องๆจากทาง
พร้อมกับคณะกรรมการที่มาร่วมตัดสินนะครับ
ราชภัฏนะครับสวนดุสิตนะครับวิทยาเขต
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุพรรณบุรี มาแข่งขันหลายทีม
วันนี้เรามาจัดกิจกรรมที่ท็อปพลาซ่าในวันนี้
เป็นน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับภาคการแข่งขัน
ครับครับ
นะครับวัตถุประสงค์วันนี้ที่ท่าน
นี่เราถ้าดูที่สูงวัยสูงวัยนะครับของเราเท่านั้นเลย
จัดงานในวันนี้เพื่ออะไรครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ
รุ่นใหญ่ครับสูงวัย
สืบเนื่องจากว่าสิงห์บุรีเราเนี่ย
นะครับมาร่วมแข่งขันมีทั้งมีหลายทีมเลย
เป็นเมืองเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรก็ปลูกฟักทอง
ครับ
นำมาจำหน่ายที่องค์เทวาลัยพระพรหมนะครับ
ไล่ตลอดเลยข้างเวทีไล่
ตามที่ท่านหลวงพ่อจรัญ
พี่ก๊อฟสักเพลง
วัดอัมพวันเนี่ยได้สร้างเอาไว้
แหมตอนนี้กำลังแบบ
ฟักทองชื่อดีครับ
ได้ดี
ชื่อเป็นมงคล
ร้องร้องไม่ได้เลยร้องร้องสู้ไอ้
นะครับ เมื่อสักการะแล้วนำกลับไปก็เป็นอาหารทิพย์ถ้าไม่นำกลับไปวางไว้ที่เทวาลัย
อะไรนะ ดาด้าไม่ได้ กลัวจะร้องไม่ออกน้องร้อง
ทางด้านเทวาลัยก็จะให้นักเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี
ถ้าเกิดร้องได้ร้องดีนะเดี๋ยวดาด้าจะ
นำไปเป็นอาหารกลางวันทั้งคาวทั้งหวานนะครับ
ตกน้ำตกน้ำแน่นอนไม่ต้องยากเลย
นี่คือความเป็นมาทั้งหมดนะครับ เราเลยคิดว่าจะมาต่อยอดสร้างมูลค่าของฟักทองนะครับ
ดาด้านี่ไม่ต้องห่วงนะในทีมงานนี่ศิลปินตลกและนักร้องเพียบรับงานเพื่อราชอาณาจักรช่วยกัน
ให้กับจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายในการจัดงานในวันนี้ครับ
นี่คือ
บริจาค ของให้กับเด็กๆด้วยนะครับ
วัตถุประสงค์หนึ่งที่ ทางบริษัทประชารัฐ
และตอนนี้นะครับประธานสมาพันธ์เอส
สิงห์บุรี
เอ ไทยสิงห์บุรีก็
ได้จัด ทำขึ้น แล้วก็
หิวขมวดเลย
วัตถุประสงค์ก็คือนำฟักทองที่
เรื่อง ปัญหาเรื่องเงินครับปัญหาเรื่องเงิน
เทวาลัยพระพรหมนะครับ มาให้กับนักเรียนเพื่อเป็นอาหารกลางวันนะครับทั้งอาหารคาวและหวาน
อย่างอื่นไม่ต้องห่วง ครับผมวันนี้แจกแน่แจกแน่นอนครับ
นะครับวันนี้
นะครับก็รางวัลค่าลูกสองหมื่นบาทครับพี่ก๊อฟต้องควักกระเป๋า
การจัดประกวด มีเงินรางวัลยังไงบ้างครับ
อ๋อเงินรางวัลก็จะมีสองสองประเภทด้วยกันนะครับ
นะ เนี่ยไงอ๋อเปิดมาถึงปวดหัวอยู่เนี่ย
ประเภทคาวหวานแล้วก็ประเภททานของ
เงินสองหมื่นไปแล้วนะครับผมด้วยหัวใจไม่ต้องห่วงทุ่มเท
ของทานเล่นนะครับ
ครับ
ให้กับครับผม
ซึ่งทุก ทีมเนี่ยก็ได้รางวัลลดหลั่นกันไปตั้งแต่ ห้าพัน สามพัน แล้วก็ สองพัน นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
อืม
นะครับผมก็ทาง
เงินรางวัลเนี่ย ไม่ใช่เป้าหมายหลักที่อยากจะ
สวนดุสิตนะครับก็ขออนุญาตแจ้งเลยครับผมเป็น
ที่ทุกทีมที่จะเข้าทำงานแข่งขันเนี่ย
หลักสูตรนะครับ
ครับ
คิดว่าจะได้รับ
วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบ
ผมเชื่อว่าเป้าหมายหลักก็คือการแสดงออกนะครับ
ครับ
เราจะสังเกตได้ว่ามีหลายชุมชนเลยในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
อาหาร และการบริการนะครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ซึ่งมาเข้าร่วมด้วยเพราะว่าเขามั่นใจว่า
วิทยาเขตสุพรรณบุรีนะครับผมน้องๆที่มาแข่งขันตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง
หลายผลิตภัณฑ์อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นมาในงานนี้นะครับ
สองและก็สามนะครับ
ครับ
อย่างเช่นเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย
ที่เข้าร่วมกันนะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์มากๆด้วยที่เล็งเห็นความสำคัญ
ร้านเกษราเนี่ยทำเค้กปลาช่อน
ครับ
นะครับของการเข้าประกวดการแข่งขันนะครับเพื่อฝึกประสบการณ์
ก็สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับจังหวัดสิงห์บุรีไปทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เกียรติกับทาง
ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้
สมาพันธ์เอส
ผลผลิตจากฟักทองไม่ว่าจะมาทำเป็นอาหารคาวหวานก็ดีนะครับ
เอ็ม อีไทยสิงห์บุรีของเราเป็นอย่างสูงขอบพระคุณทาง
ของทานเล่นก็ดี
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมากๆนะครับผม
น่าจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อเป็น การสร้างชื่อกับจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ครับ
นี่คือว่าวัตถุประสงค์โดยแท้จริงเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่าในอนาคตข้างหน้าจากการประกวดในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ลงพื้นที่จริง ปฏิบัติพื้นที่จริงเลยครับผมบางคนนี่เพิ่งเข้าประกวดครั้งแรกครับพี่บอลโอ้โห
อาจจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่ทำจากฟักทองนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ปกติแรกปกติจะเรียนที่มหาลัยใช่ครับตอนนี้
สร้างชื่อเสียงให้กับสิงห์บุรีอีก
มาแข่งขันเลยลงสนามจริงเป็นครั้งแรกครับผม
หนึ่งผลิตภัณฑ์ นะครับท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านวิจิตรฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ครับ
ก็ให้กำลังใจกับ น้องๆด้วยนะครับผม
ครับสิงห์บุรีเราแม้เป็นจังหวัดเล็กนะครับ
แต่งชุดเชฟแล้วก็มาแบบเป็นไงน่าเกรงขามากเลย
แต่จริงๆเนี่ยเรามีของดีมากมายเลย การจัดกิจกรรมในท็อปพลาซ่าวันนี้นะครับเป็นการจัด
มาชุดเชฟเลยกลับไปไม่ได้เอวเลย
กิจกรรมครั้งที่ห้า
ใช่ครับอ่าคุณครูได้คะแนนเยอะแน่นอนนะครับ
ทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยเราคำนึงถึง การมีส่วนร่วม
คุณครูนี่
และถือเป็นการทำ
เดินดูแลให้ใช่ครับใช่ครับก็น่ารักมากครับคุณครู
ซีเอสอาร์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม อย่างเช่นงานวันนี้นะครับเป็นการทำ ซี เอสอาร์
เอ๊ะพี่ติ๋วเรานี่
ให้กับสังคมและชุมชน
เดินไปเดินมานี่ตรวจตรวจน้องคณะกรรมการนี่แอบเป็นกรรมการแอบเช็คอยู่ทุกร้านเลยใช่ครับนักชิมตัวยงพี่ติ๋วเนี่ยไปทั่ว
ชุมชนในจังหวัดสิงห์บุรีกับชุมชนเล็กๆได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกัน นะครับ ทำให้จังหวัดสิงห์บุรีเรา เป็นหนึ่งในสามจังหวัดของประเทศไทย
ทั่วทุ่งทั่วท่าเพื่อชิม
ที่ได้รับการคัดเลือกโดยรับโล่เกียรติยศจาก
ชิม
พระท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนา
ชิมชิมทุกร้านจะอร่อยทุกร้านจะเล็กลิ้นชาไม่รู้อะไรเลย
พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะครับ
ให้คะแนนมั่วไปหมดแล้ว
ซึ่งจังหวัดที่ได้รับในประเทศไทยมีอยู่เพียงแค่สามจังหวัด
ชิมแล้ว ชิมแล้วอร่อย
ก็คือบุรีรัมย์ขอนแก่นและสิงห์บุรีบ้านเราครับ
เอ้ในคณะกรรมการเรามีท่านไหนบ้างที่ที่จะเดิน
เราอยากให้เชิญชวนทุกท่าน
ชมเดินดูนะครับเอ่ยรายนามนะครับท่าน
การตอบแทนคืนสู่สังคมเนี่ย ไม่ใช่ว่าการนำเงินไปให้หรือไปช่วยบริจาคอย่างเดียวแต่การกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือการที่มีส่วนร่วม
รองผอศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสิงห์บุรีครับคุณ สาวรักษ์น้อยอุทัยเกี่ยวกับฝีมือแรงงานต้องเขาเลยนะใช่ครับผมนี่หลากหลายเลยครับผมหลากหลายประเภทอาชีพนะครับ
สร้างความสุขให้กับชุมชน สร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับจังหวัด นี่คือการทำซี เอสอาร์ให้กับสังคมและชุมชนบ้านเราครับ
คุณ นางทิตินันอุ่นประเสริฐนะครับท่าน
เรียนเชิญชวนทุกท่านนะครับ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้สืบทอดตำนานแม่ครัวหัวป่าครับโอ้โห
นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับ
ของแท้ตำนาน
ต้องขอบคุณแทนชาวพี่น้องพี่น้องจังหวัดสิงห์บุรีที่
ของจริงของจริงหัวป่าใช่ครับผม
ได้ผู้นำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผู้สร้างชื่อเสียงให้กับสิงห์บุรีมาอย่างยาวนานนะครับตีได้แม่ครัวหัวป่าทุกครั้งที่ได้ยิน
ท่านวิจิตรเป็นภาคเอกชนนะครับที่เข้ามาช่วยงานในจังหวัดสิงห์บุรี
อะไรนะพ่อหัวป่า
มาร่วมพัฒนาจังหวัดสิงห์บุรีแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่วันนี้
ใช่เราสิงห์บุรีเราใช่ เนี่ยแหละเป็นผู้สืบทอด นะครับผมกลุ่มแม่บ้านผู้สืบทอดของแท้มาเองครับใช่ครับ
สิงห์บุรีจะมีศักยภาพ นะครับฝากอีกหนึ่งงานครับท่านในวันที่
ขอบพระ
แล้วก็ท่านที่สามท่านสุดท้ายก็คือประธานประทับติ
หนึ่งงานที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ งานอะไรครับที่ท่านจะจัดขึ้น
อ๋อครับก็เรียนเชิญชวนนะครับ
พี่ติ๋วชินราชอ่อนสัมนานะครับผมเป็นประธานสมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี
พี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ตลอดจนทุกท่านที่ได้รับชมผ่าน
นะครับสามท่านสามท่านครับ
เฟซผ่านวิดีโอนี้นะครับวันที่สี่และวันที่ห้านะครับ
ที่ถามกลัวไม่รู้ว่าท่านใดเป็นคณะกรรมการเดินชิมเดินชมเดินคุยใช่ครับ
สิงห์บุรีเราจะจัดงานตามรอยเสด็จพระพาต้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าคือพระปิยมหาราช
เรียกว่าไม่ได้ให้คะแนนแต่ตัดคะแนน
ผู้เป็นผู้มีคุณูปการกับประเทศไทยเราอย่างยิ่งนะครับ
มันจะมีทั้งความอร่อย
เรามาชมประวัติความเป็นมา
ความสะอาด
ตามรอยเสด็จพระพาต้น
วัตถุดิบต่างๆความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์
จนก่อให้เกิดตำนานแม่โคหัวป่าเกิดขึ้นมาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ความอร่อยมีห้าสิบคะแนน
เชิญมาพบกับกิจกรรมต่างๆนะครับ
เราดูว่า การวางการทำเขาสะอาดขนาดไหน
โดยเฉพาะ การประกวดอาหารคาวหวานเพื่อให้ตรงตามรูปแบบแม่ครัวหัวป่าซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
ใช่การันตีใช่ คืออร่อยแต่ไม่สะอาดก็
เราได้รับการพูดถึงในด้านนี้นะครับ
โดนตัดคะแนนแน่นอนอ่าแล้วก็ให้ถูก
ขณะเดียวกันงานแสงสีเสียงเนี่ย
ถูกสุขลักษณะนะครับผมใช่ถูกต้อง
พูดถึงความเป็นมาของการ เสด็จพระพาต้นของรัชกาลเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานะครับ
น้องๆโอ้โหทำงาน เต็มที่นะครับผมตอนนี้
และขณะเดียวกันศิลปินนะครับ
เพิ่งเที่ยงสิบสี่นาทีนะครับถือว่าอีก
ไรอันนะครับเจ้าของ แฟนเพจหลายล้านคนนะครับในในประเทศไทยเรา
สองชั่วโมงกว่า เฮ้ยสิบหกนาทีอันนี้เห็นกลุ่มสีกลุ่มท่านจากบ้านดอนตะโนด
นะครับ มาร่วมสนุกสนานกันครับ มาช่วยกันต่อยอดให้จังหวัดสิงห์บุรี เป็นที่รับรู้ว่าจังหวัดเล็กเรามีของดีอยู่มากมายนะครับ
อ่าใช่แล้วครับจริงๆเขากำลังมองหาคนช่วยไปกวนนะครับเนี่ย
ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ดำเนินการอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันที่สี่วันที่ห้าตุลานี้นะครับพบกันที่
เราเดินไปเยี่ยมเยียนกันไหน มามา
ศาลากลางเก่านะครับรศหนึ่งสามศูนย์
ครับอันนี้อันนี้เรามาเรามาถิ่นที่ไหน
ของจังหวัดสิงห์บุรีแล้วพบกันครับ
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้